สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องเราด้วยนะครับ วันนี้เจอช้างงาเลย นี่ตัวนี้เป็น อุ้ย เป็นอะไร ปีใหม่เป็นอะไรอะ ปีใหม่เป็นอะไร สงสัยตื่นตัวนี้ ตื่นนกตื่นสาน้ำกันอีกแล้ว อ๋อตัวนี้ตาก็ที ตัวนี้ตาออกใสๆนะ มี หลักงาเขากินพร้อม อุ้ยตัวนี้ช้างตาใสนะเนี่ย อุ้ยตาสวยมากเลย เหมือนแม่เจ้าเลิฟเลย แล้วเราก็จะพามาหา ท่านผู้นี้ครับ ท่านก็คือ พระเอกแซมสัน เฮ้ยยกงวงอะ ตรงนี้ก็จะเป็น ท่านขวัญเมือง ดมละดมละ มาดูแซมมี่อย่างใกล้ๆ ก็เป็นโรงเลี้ยงไข่ไก่ อืมมาซูมเรื่องนี้ ดมนะครับ ปกติผมยืนถ่ายตรงนู้นนะครับแต่ว่า ก็เอาช้างเอาผูกไว้ก่อน ก็เลยต้องมาถ่ายนี่ข้างหลังเขา นี่เขาก็กลัวคนเหมือนกันนะเขาก็ พอคนมาเขาก็มายืน หันหน้าให้เลย อืมแซมสันก็หูเผือกเหมือนกัน นี่แต่ว่าเผือกน้อยๆเห็นไหมครับ อยู่บริเวณตรงนี้นี่ เผือกน้อยนิดนึง แต่ตัวนี้ น้องชายเขาเนี่ย เผือกเหมือนพ่อเขาเลย อันนี้เผือกที่หน้า เผือกที่ บริเวณ ขาหน้าครับหู อันนี้เป็นไร ดมอีหยังแซม นั่นไงนะเจ้า อ่าเดี๋ยวจะซูมมาให้ดู อันนั้นทองคำนะครับ เพิ่งอาบน้ำมั้งนั่น เห็นไหมครับนะทองคำ เอ้า ตายแล้ว นี่อยากเล่นแหละเขาอยากเล่นกับเจ้าของเห็นไหมครับ มือ มือเขาจะไปจับไป กระติกน้ำ ให้น้ำไก่ เขาพยายามนอน เอามือมาจับให้ได้ ฉลาดครับช้าง คนได้ยินข่าวนะครับเกี่ยวกับ ช้างที่ทำร้ายคน ตอนนี้เป็นกำลังเป็นข่าวดังเลย น่าจะไม่ดื้อนะครับช้างตัวนี้ เล่นใหญ่ เตะขาลังใส่ผมเลย อันนี้เอียงโอ้ให้น้ำไก่
น้ำไป น้ำเป็นไร
ทำอะไร โอ้ นี่ดู อันนี้ ขี้ของ แซมสันกับ ขวัญเมียง เริ่มเริ่มขยับมาแล้ว ตัวนั้นชื่ออะไรไม่รู้ ทำร้าย นะครับ สัตว์เดรัจฉานด้วยกัน หมา แมวไก่ เข้าไปได้ เป็นอหย่างห่อนบ่ ห่อนอยู่บ่แซม อนาคตจะงาจะเป็นประมาณทองใบนะครับ ถ้าตัดบ่อยๆก็จะเป็นแบบทองใบนะ คือยาวเสมอต้นเสมอปลาย เอาเอาเอียง เหินหาวครับ เหินหาว ผมชอบช้างตัวเมื่อกี้มากนะครับ ตาสีเท่ เขาดมดีขนาดนั้น เออ โอ้ยเอียงเลย กลางหูไปท้ายแล้ว
อืม
มันเห็ดใส่จากเสือบ่ครับนี่
สัญญาณจั่งซี้บ่นี่
อืม ขันดึกเป็นคือขวัญเมืองอะไรคือสิถึงว่าแตกหลายคนนั่น
แต่ว่ามื้อนั้นโยนหญ้าก็อยากโดดใส่
อืม
เลยบ่หาโยนเลย
นั่นนะ แน่แน่แน่ แซมเอ้ย อันนี้เป็นการทำใส่ของลูกพี่แซมนะครับ ย่ำได้เสียวยามาให้กิน ยาวเป็นช้างอะไรนะ อะไรนะ ตัวเล็กอะไร เห็ดเขาให้เขาไว้ตัวถีบตัวเดียน ถ้าเจอพี่เล็กมาเนี่ย ช้างทุกตัวเนี่ยครับ นิ่งหมดเลยนะ พี่เล็กแกเป็นคนที่นะครับ มี ของดีนะครับ เต็มตัวเลย สังเกตนะครับ ครูคนไหนที่ ขึมขึมดุดุ นะครับ จะมีนักเรียนน่ะ กลัวเยอะ แต่ครูคนไหนใจดีเนี่ย ครับ นักเรียนไม่ค่อยกลัวนะ อันนี้จะจีบสาวแล้ว แซมสันเนี่ยยังไม่มี ลูกนะครับ ผสมพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน คุณตาเสาน่าจะยังไม่เคย นำไปผสมพันธุ์นะครับ เพราะว่าถ้า นำช้างตัวผู้ไปผสมพันธุ์แล้ว เขาบอกว่ามันจะเลี้ยงยาก เขาว่าอย่างนั้น จีบสาว ช้างตัวเมียนะอยู่ประมาณสัก สามปีครับ สี่ปีก็จะสามารถ มีลูกได้แล้วตัวนั้น ส่วนตัวผู้ตัวนั้นครับ อีกสัก ห้าปีครับ ก็จะออกลายแล้ว เริ่มตกมันไปแล้ว อ้าว อะไร ดูดปากตัวเองทำไม อืม เขาดูด เขาดูด น้ำลายผสมกับ เอ่อ ดิน เพื่อ คลายความร้อน ดมอย่างแซม เราจะเอากล้วยกินอยู่ใจเย็น ไปยืนนะครับเขาก็เคยได้กินกับเราไง เขาก็ยืน สูงนะยิ่งยืนบนที่สูงน่ะ ยิ่งสูงไปใหญ่เลย อ่าอยู่ถนนนะเขาฝึก ฝึกช้างน้อย อยู่บริเวณถนนนะครับเขาฝึกช้างน้อยให้เดินตัวเดียว ไม่ให้ตื่น ฝั่งนี้ก็ช้างน้อยนะปีใหม่ เห็นไหมครับ เป็นช้างที่วิ่งอยู่กับที่ปีใหม่ อ้าว นั่นไง พูดปุ๊บก็อยู่นั่นเลยมะเล็ก สร้างผู้ใดนะเล็กโอ้ สร้างเจ้าของท่านว่าตัวนะ อาจจะพูดอะไร นะครับแก ฝึกช้างตัวเองนะครับเจ้าธันวา ช้างน้อยธันวา ดมอย่างแซม ไม่คือดอก ไอตัวนี้เนี่ยถอยตูดให้เขาดีนะไอตัวนี้ก็จะดมอยู่เรื่อยเลย เสร็จกูแน่เสร็จกูแน่แล้วคิดในใจ แซมสันบอก เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อน สุดท้ายนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามมาช่อง Elephant Thailand นะครับ ถ้าสนใจแหวนหางช้างของขลังจากช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจแหวนหางช้างของขลังจากช้างครับผม จบภาพสวยๆไปกับ แซมฟันแซมสันแซมมี่